มากกว่าผู้แสวงหาแหล่งกำเนิดมากกว่าบทที่1วันแรกน้อยกว่าประกาศรายบุคคลความฝันได้เสียสละอย่างสูงสุดเพื่อการแสวงหาความรู้มากกว่าอัญประกาศคู่ฮะเมื่อทุกอย่างกลายเป็นสีดำและดรีมไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวของเขาเขาสามารถเห็นข้อความที่แสดงอยู่น้อยกว่าชื่อจะได้รับมากกว่าน้อยกว่าหัวข้อได้รับ Origin Seeker มากกว่าน้อยกว่าความสามารถที่เหมาะสมกับ Seeker จะได้รับมากกว่าอะไรหาดรีมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาทำอย่างนั้นแต่เขาไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะเชื่อหรือไม่น้อยกว่าความสามารถเมทีจะได้รับมากกว่าน้อยกว่าความสามารถ Copycat จะได้รับมากกว่าโอ้เย็นความสามารถฉันอาจจะแค่อยู่ในความฝันที่ดีจริงๆเข้าใจไหมน้อยกว่าความสามารถการรับรู้จะได้รับมากกว่าน้อยกว่าคำเตือนคุณจะถูกย้ายไปยังโลกอื่นบุคคลนั้นจะได้รับความสามารถที่ได้มาจากต้นกำเนิดของเขามากกว่าน้อยกว่าความสามารถอัญเชิญจากอีกโลกหนึ่งจะได้รับมากกว่าน้อยกว่าคำเตือนเนื่องจากบุคคลไม่เคยสัมผัสกับ Origin Energy ปริมาณเล็กน้อยจะถูกฉีดเมื่อมาถึงอาจทำให้ไม่สบายได้มากกว่ากำเนิดพลังงานเหมือนมานาหรืออะไรสักอย่างเมื่อดรีมถามอย่างนั้นในที่สุดเขาก็ตื่นอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่เมื่อลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่ดรีมเห็นคือใบไม้สีเขียวและแสงแดดส่องผ่านเหมือนเสาไฟมันไม่ได้สว่างมากแต่เพราะเขาเพิ่งมาจากที่มืดเขาจึงหรี่ตาและยกมือขึ้นเพื่อกันแสงและสดใสและก็ร้อนให้ตายเถอะนี่มัน100 องศาอะไรเนี่ยเลิกกันเถอะพูดจบดรีมก็ลุกขึ้นนั่งเอื้อมมือไปถอดเสื้อสอเวตเตออฟและเสื้อเชิ้ตที่ทำให้เขาเหงื่อออกการเปลี่ยนจากอากาศกลางคืนที่หนาวเย็นเป็นสภาพอากาศในป่าที่ร้อนและชื้นนั้นไม่สนุกเลยเมื่อเขาถอดเสื้อผ้าออกเล็กน้อยเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปรอบๆถัดเขาไปเป็นหินก้อนใหญ่และรอบๆตัวเขามีต้นไม้ใหญ่พุ่มไม้และพืชและสัตว์อื่นๆมากมายมันไม่หนาทึบและเป็นแอ่งน้ำเหมือนอเมซอนแต่เป็นป่าที่ค่อนข้างทึ่งซึ่งเดินต่อไปได้ไกลสุดสายตาอัญประกาศคู่ฉันอยู่ในป่าไร้ซึ่งทิศทางใดๆในขณะที่ดรีมพึมพำกับตัวเองส่วนต่างๆของร่างกายของเขาเริ่มรู้สึกเต็มไปด้วยหนามอันดับแรกคือหน้าอกจากนั้นเป็นแขนและขาจากนั้นเป็นศีรษะทุกอย่างเริ่มเต้นเป็นจังหวะด้วยความเจ็บปวดที่เสียดแทงแอร์ละมันก็แย่ลงในวินาทีต่อมาไอ้กอเป็นบ้าอะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเชี่ยกูเจ็บดรีมลงไปนอนเกลือกกลิ้งไปมาราวกับถูกไฟเผาแอร์ละมันก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆในขณะที่ในตอนแรกเขาสามารถรับมือกับมันได้ค่อนข้างดีแต่ในไม่ช้าก็เริ่มถึงจุดที่เขากลัวเล็กน้อย5 นาทีผ่านไปดรีมไม่สามารถกลั้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดได้เขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวและรู้สึกเหมือนมีใบมีดคืบคลานเข้าไปใต้ผิวหนังและเสียดสีกับกระดูกของเขาน่าเสียดายที่ความเจ็บปวดไม่ได้ผ่านไปอีก15 นาทีมันเป็นเพียงนาทีที่20เท่านั้นที่มันเริ่มจางหายไปและ10 นาทีหลังจากนั้นดรีมก็ทิ้งความยุ่งเหยิงของผู้ชายคนหนึ่งไว้บนพื้นฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันเพิ่งมาที่นี่ทำไมเดี๋ยวนะข้อความพวกนั้นมันบอกว่าไม่สบายแต่นี่แทบจะไม่รู้สึกไม่สบายเลยมันพยายามจะฆ่าฉันฉันคิดว่ามันจะไม่มีวันจบเฮ้มันไม่เคยมีมาก่อนดรีมลุกขึ้นและมองไปรอบๆอีกครั้งเมื่อเขาทำเช่นนั้นเขาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่บนพื้นห่างออกไปไม่กี่ฟุตซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนมันพูดว่าอะไรอัญประกาศคู่ดรีมหยิบมันขึ้นมาอ่านคำบนนั้นซึ่งทั้งหมดเขียนอย่างสวยงามดีกว่านักประดิษฐ์ตัวอักษรที่เขาเคยเห็นดรีมที่รักความเจ็บปวดที่คุณเพิ่งประสบเกิดจากการสัมผัสจาก Origin Energy หรืออย่างน้อยสิ่งที่ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าคือ Origin Energy คุณต้องสังเกตว่าร่างกายของคุณดีขึ้นอย่างไรนี่เป็นธรรมชาติและเป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกใหม่นี้เกิดมาและเพื่อให้คุณสรุปใช่แล้วคุณอยู่ในโลกใหม่โลกนี้ดำเนินไปในระบบของความสามารถคลาสและระดับคุณยังได้รับความสามารถซึ่งหนึ่งในนั้นคือความสามารถในการอัญเชิญที่ได้มาจากลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของดาวบ้านเกิดของคุณด้วยความสามารถในการอัญเชิญของคุณแอร์โคตาล็อกของอาวุธอุปกรณ์และรายการต่างๆมากมายจะได้รับอนุญาตให้เข้าถึงคุณผ่านสถานะของคุณสิ่งนี้จะมีความสำคัญต่อการอยู่รอดของคุณเมื่อคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ดังนั้นลองดูความสามารถอีกอย่างที่คุณได้รับคือเมทีฉันจะให้คุณคิดออกแต่รู้ว่ามันคือภาษาพื้นเมืองของโลกนี้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องอย่างไรก็ตามวิธีตรวจสอบสถานะของคุณคือพูดออกมาดังๆว่าสถานะแต่คุณก็สามารถออกคำสั่งในหัวของคุณได้เช่นกันทุกสิ่งที่คุณต้องการสามารถพบได้ในเมนูนี้เหมือนกับวิดีโอเกมในโลกก่อนหน้าของคุณซึ่งรวมถึงข้อความและบันทึกการแจ้งเตือนด้วยเอาละนี่เป็นการสรุปข้อความเริ่มต้นสำหรับคุณอย่างอื่นจะต้องค้นพบด้วยตัวเองฉันหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการเพิ่มพลังและเมื่อคุณมีพลังมากพอคุณจะตามมาหาฉันได้ที่สุดของโชคลาภเพื่อนที่ทรงพลังมากอัญประกาศคู่มันเป็นโลกอื่นจริงๆระบบและฉันมีความสามารถเหล่านั้นอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ระบบพูดแอร์โคตาล็อกนั่นจะมีประโยชน์จริงๆถ้ามันเป็นอย่างที่ฉันคิดสถานะดรีมร้องออกมาอย่างไม่มั่นใจพูดถึงสถานะของเขาที่โผล่ขึ้นมาในสายตาของเขาโปรไฟล์แอร์โคตาล็อกชื่อดรีมเผ่าพันธุ์มนุษย์เพศชายชื่อเรื่อง Origin Seeker คลาสยังไม่ได้กำหนดระดับ1สถิติความแข็งแกร่ง F ความว่องไว F ความแข็งแกร่ง F เวทมนต์ F ทักษะติดตัวการแสดงภาพ LVL 1 เมทีเลเวล1เลียนแบบ LV เลเวล1การรับรู้1ทักษะใช้งานอัญเชิญจากต่างโลกน่าสนใจนี่คือทักษะทั้งหมดที่ฉันได้รับยกเว้นเรื่อง Visualization ไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้น ทักษะมากกว่านี้ก็ไม่เสียหายเอามาดูแคตตาล็อกนี้กันเถอะรินยกมือขึ้นพยายามคลิกแท็บแอร์โคตาล็อกในอากาศแต่เมื่อทำเช่นนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเอียงศีรษะและพูดว่าแคตตาล็อกในใจซึ่งหน้าจอตรงหน้าก็เปลี่ยนไป แอร์โคตาล็อกค้นหาที่นี่อาวุธคุณประโยชน์เสื้อผ้าเสบียงอื่นๆโอ้เจ๋งไปเลยที่อาวุธมาก่อนแน่นอนแท็บค้นหาคนปืนปืน38ปืนลูกโม่พิเศษปืนลูกโม่ 0.44 แมกนัม22 แคลปืนพกปืนพก9เมตรม 0.45 ACP Pistol 57 แคลพิสอทอนไรเฟิล 0.223 แคล556 แคลไรเฟิลไรเฟิล 0.308 แคลหลังจากที่เขาพูดรายการปืนต่างๆมากมายก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นเมื่อเห็นตัวเลือกทั้งหมดรินก็ตื่นเต้นจนน้ำลายไหลโอ้ฉันจะเอาของพวกนี้มาให้ฉันเริ่มจากปืนพกกันก่อนไม่ใช่ปืนพกลูกโม่57น่าจะดีฉันชอบปืนกระบอกนั้นมาตลอดเมื่อพูดอย่างนั้นรินก็จดจ่ออยู่กับตัวเลือกสำหรับปืนพก57แคลในไม่ช้าหน้าจออื่นก็ปรากฏขึ้นปืนพก57แคลกระสุน 5.7 x 28 มิลลิเมตรนิตยสารกล่องที่ถอดออกได้ค่ามานา ยาใช้มานาปานกลางฉันไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แต่ฟังดูใช้ได้ส่งปืนนี้ให้ฉันทีหลังจากจดจ่ออยู่กับการซื้อปืนรินก็เห็นวัตถุนั้นปรากฏขึ้นกลางอากาศห่างจากขาของเขาไม่กี่นิ้วมันไม่ใช่ปืนโพลิเมอร์ธรรมดาเช่นกันแต่เป็นปืนที่ดูล้ำยุคพร้อมภาพโฮโลกราฟิกเริ่มต้นนี่มันเจ๋งมากแม้ว่าฉันจะรู้สึกว่ามานาหมดไปอย่างน้อยฉันก็คิดว่านั่นคือมานาไม่ใช่พลังงานปกติของฉันแอร์และมันก็ลดลงไปพอสมควรฉันอาจจะซื้อพวกนี้ได้อีกก่อนที่จะถูกมันกินทั้งหมดมีผลอะไรไหมฉันไม่ได้รู้สึกขัดใจอะไรเลยเอาเถอะตัวนี้น่าจะมีสัก20รอบได้มั้งทิ้งความคิดอื่นๆไว้ก่อนและดึงสไลด์ปืนกลับรินมองเข้าไปในกระบอกปืนอย่างไรก็ตามหลังจากมองลงไปเขาก็ไม่เห็นอะไรเลยไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนเลยอย่าบอกนะฉันต้องซื้อแยกจริงๆเลยแอร์โคตาล็อกเมื่อรีบกลับจากแอร์โคตาล็อกรินใช้แท็บค้นหาและค้นหากระสุนสำหรับปืนและแน่นอนว่ากล่องกระสุนสามารถขายได้ซึ่งทั้งหมดมีราคามานาต่ำซึ่งดูเหมือนว่าฉันต้องทำทุกอย่างด้วยมือเอากล่องมาให้ฉันหลังจากเลือกในใจแล้วกล่องก็ปรากฏขึ้นในลักษณะเดียวกับที่ปืนทำรินหยิบมันขึ้นมาหยิบแมกกาซีนใส่ปืนของเขาและเริ่มบรรจุกระสุนหลายนาทีต่อมารินมีนิตยสารเต็มเล่มเขาสอดมันเข้าไปในปืนและดึงรางสไลด์บรรจุกระสุนดอกจันถอนหายใจดอกจันค่ากระสุนต่ำแต่ก็ยังใช้พลังงานในปริมาณที่พอเหมาะฉันคงไม่สามารถหาปืนไรเฟิลพวกนั้นได้ฉันเดาว่าต้องทำแบบนี้รินถอนหายใจด้วยความผิดหวังลุกขึ้นยืนรู้ไหมฉันควรจะหาเป้สักใบฉันต้องหาอะไรใส่กระเป๋าแอร์โคตาล็อกขอกระเป๋าเป้หน่อยวินาทีต่อมารินมีกระเป๋าเป้ซึ่งเขาใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อสอเวตเตอจดหมายลึกลับและกระสุนเปล่าครึ่งกล่องปืนที่เขาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเพื่อหยิบได้ง่ายเอาละถ้าฉันหาคนไม่เจอยังไงก็ต้องระวังใครจะไปรู้ว่ามีสัตว์ประเภทไหนซุ่มอยู่ไม่อยากเจอหมีหรืออะไรเมื่อพูดอย่างนั้นรินก็เลือกทิศทางแบบสุ่มและเริ่มเดินในขณะที่เขาทำเขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดในร่างกายของเขาเขาพบว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนขาของเขาตอบสนองอย่างรวดเร็วร่างกายของเขาเบามากและเขาสามารถเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อเขาเคยเป็นนักวิ่งลู่ดังนั้นเขาจึงไวต่อความเร็วและพละกำลังของร่างกายมากนี่เป็นเพียงเพื่อทำให้เขาประหลาดใจเท่านั้นเหตุผลก็คือเพราะเขาเพิ่งบรรลุความเร็วและความรู้สึกเช่นนี้เมื่อเขาอยู่ในสภาพสูงสุดหลังจากเดินตรวจร่างกายอยู่พักใหญ่ในที่สุดเขาก็ดึงแอร์โคตาล็อกขึ้นมาเพื่อเลื่อนดูสินค้าเสื้อผ้าปืนอาหารอุปกรณ์ต่างๆนี่มีครบทุกอย่างฉันสามารถหาที่นอนเต็นท์เครื่องจุดไฟหม้อกระทะบ้าทุกอย่างพวกเขายังมีรถและไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้จริงๆนี่ตราบเท่าที่ฉันมีมานาถึงมันจะแพงมากไรเฟิลไฮเทคบางตัวต้องการมานาในปริมาณที่โง่มากยิ่งมีวัสดุมากหรือซับซ้อนมากราคาก็ยิ่งแพงขึ้นตอนนี้ฉันคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันได้ฟื้นฟูมานาบางส่วนฉันควรจะวางแผนว่าฉันจะได้อะไรอันดับแรกฉันควรคิดเกี่ยวกับการหาสิ่งที่ต้องใช้ในการตั้งแคมป์อัญญประกาศคู่รินพึมพำกับตัวเองและเริ่มทำรายการสิ่งที่เขาต้องการอย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกรอบแกรกเขาหันศีรษะไปรอบๆเขามองออกไปยังต้นไม้ที่ปกคลุมด้วยพุ่มไม้อัญญประกาศคู่ช่วยบอกฉันทีว่านั่นคือกระต่ายรินจ้องไปที่พุ่มไม้อย่างแน่วแน่แต่โชคไม่ดีสำหรับเขาสิ่งที่ออกมาไม่ใช่กระต่ายมันเป็นสุนัขที่ดูใจร้ายแอและมันก็คำรามใส่เขาไม่ใช่เขาคนเดียวเช่นกันฝันเห็นหมาอีก5ตัวโผล่ออกมาจากพุ่มไม้รอบๆที่เดียวกันพวกเขาทั้งหมดจ้องมองตรงมาที่เขาไม่ต้องการหาเพื่อนอย่างแน่นอนอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่หัวใจของรินเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งในขณะที่อะดรีนาลีนเริ่มไหลเวียนผ่านเส้นเลือดของเขาเขาเอื้อมมือไปหยิบปืนพกในกระเป๋าอย่างช้าๆและดึงออกมาในขณะที่กำลังวางแผนว่าจะทำอะไรในหัวของเขาฉันไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เร็วแค่ไหนควรเริ่มวิ่งก่อนดีไหมฉันไม่รู้ว่าฉันจะใส่มันออกไปได้ไหมต่อให้ฉันทำอย่างนั้นพวกเขาก็คงจะหาฉันเจออีกเชื่อเรามายิงกันก่อนแล้วค่อยเอาออกรินยกปืนขึ้นและชี้ไปที่สุนัขที่อยู่ใกล้ที่สุดซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ20เมตรไม่มีใครโต้ตอบราวกับว่าปืนไม่คุ้มค่ากับเวลาของพวกเขาเขาเล็งไปที่หัวของสุนัขทันทีดอกจันปังดอกจันดอกจันตุ๊กดอกจันน้อยกว่าคุณได้ค่าไวด็อกระดับ6มากกว่าน้อยกว่าคุณ level up แล้วมากกว่าน้อยกว่าคุณ level up แล้วมากกว่าอัญญประกาศเดียวสุนัขป่าขณะที่สุนัขล้มลงบนพื้นอย่างไร้ชีวิตชีวารินก็เห็นการแจ้งเตือน3รายการปรากฏขึ้นในนิมิตของเขาแต่หลังจากมองไปครู่หนึ่งเขาก็มุ่งความสนใจไปที่ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเขา หลังจากยิงสุนัขตัวอื่นๆก็สั่นมันดังอย่างไม่น่าเชื่อและดังก้องอยู่ในป่าแต่หลังจากตั้งสติได้พวกเขาก็มองไปด้านข้างเพื่อดูสุนัขที่ล้มลงกับพื้น เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นรินจึงตัดสินใจจับพวกมันโดยไม่ทันตั้งตัวเล็งอีกครั้งเขายิงไปที่สุนัขตัวอื่น ดอกจันปังดอกจันดอกจันตุ๊บดอกจัน น้อยกว่าคุณได้ค่า Wild Dog ระดับ7มากกว่า น้อยกว่าคุณ level up แล้วมากกว่าดอกจันปังดอกจันดอกจันออร่าฟอดอกจันสาบแช่งอัญประกาศคู่ดอกจันปังดอกจันดอกจันปังดอกจัน น้อยกว่าคุณได้ค่า Wild Dog ระดับ5มากกว่า ดอกจันปังดอกจันดอกจันปังดอกจัน ยิงอย่างต่อเนื่องรินพยายามเอาพวกมันออกมาให้ได้มากที่สุดโชคไม่ดีที่เป้าหมายของเขาไม่ได้ถูกจุดอยู่เสมอและเขาสามารถฆ่าได้อีก2คนเท่านั้นก่อนที่ตัวอื่นๆจะหลุดออกจากมันและพุ่งเข้าหาเขา วิ่งรินหมุนตัวไปรอบๆและสร้างเส้นตรงสำหรับทิศทางตรงกันข้ามโดยมีสุนัขอยู่ตรงหางของเขา เป้ของเขาถูกโยนทิ้งไปรอบๆขณะที่เขาพยายามเดินอย่างระมัดระวังไปตามภูมิประเทศให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้ว่าเขาจะต้องรีบร้อนสักหน่อยและเขาพุ่งผ่านพุ่มไม้หลายต้นเมื่อเขาไม่สามารถหาเส้นทางอื่นได้การหลีกเลี่ยงต้นไม้หนาทึบก็ยากเช่นกันและเขายังคงเดินผ่านต้นไม้เหล่านั้นอย่างต่อเนื่องโชคดีที่รินไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับการเคลื่อนไหวที่ว่องไวเพราะเคยเล่นฟุตบอลมามากมายในชีวิต อย่างไรก็ตามทักษะฟุตบอลไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันกับภูมิประเทศที่น่ากลัวได้หลังจากวิ่งไปเพียงไม่กี่นาทีรินก็ลื่นหลังจากวางเท้าอย่างรุนแรง ดอกจันตุ๊บดอกจัน รินล้มลงกับพื้นโดยไม่รีรอที่จะฟาดไปรอบๆโดยไม่ต้องกังวลถึงความเจ็บปวดที่มาจากการกระแทกพื้นเมื่อเขาเห็นสุนัขเหล่านี้อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร ดอกจันปังดอกจัน รินยกปืนขึ้นจ่อยิงคนที่อยู่ใกล้กว่ามันช้าลงอย่างเห็นได้ชัดและร่วงลงกับพื้นเมื่อกระสุนเข้าที่หน้าอกของมันอีกคนหนึ่งสบายดีและพุ่งตรงมาที่เขา ดอกจันคำรามดอกจันไอกอ รินร้องลั่นเมื่อสุนัขกระโจนเข้าใส่เขาหลังจากเตะขาของมันออกไปสุนัขก็ตัดสินใจเล็งไปที่มันและขบเคี้ยวมันเหมือนชิ้นเนื้อของมัน อะออกไปดอกจันปังดอกจันดอกจันปังดอกจัน รินยิงกระสุนใส่สุนัขอย่างระมัดระวังน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถและจะไม่เล็งไปที่หัวของมันเพราะมันอยู่ตรงข้างขาของเขาเขาเลือกที่จะเจาะร่างกายแทน ดอกจันปังดอกจัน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  ดอกจันออรายอดอกจัน หลังจากยิงไปหลายนัดในที่สุดสุนัขก็เริ่มยอมปล่อยและปล่อยขาของมันร้องโหยหวนอย่างน่าสังเวชมันหล่นลงพื้นข้างๆเขาเลือดไหลออกมา รินถอยหนีเมื่อเห็นบาดแผลที่ขาเหงื่อของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและมีบาดแผลลึกที่น่อง เชี่ยมันจะติดเชื้อแล้วนะไอ้หมาบ้าดอกจันปังดอกจันน้อยกว่าคุณได้ค่า Wild Dog ระดับ7มากกว่า หลังจากยิงที่หัวสุนัขแล้วรินก็ดึงตัวเองขึ้นจากพื้นเพื่อชดเชยขาที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ อึบอึบคุณก็เช่นกันดอกจันปังดอกจันน้อยกว่าคุณได้ค่า Wild Dog ระดับ6มากกว่า ยิงสุนัขอีกตัวที่นอนอยู่ที่นั่นไม่ได้รับบาดเจ็บรินสูดลมหายใจเข้าลึกๆสงบสติอารมณ์ อัญประกาศคู่ ฉันต้องขยับตัวเสียงดังและเลือดจะดึงดูดสัตว์นักล่าฉันต้องการผ้าพันแผลด้วยแย่แล้วเดินแทบไม่ได้เมื่อวันแรกนี่ออกจะห่วย เมื่อพูดอย่างนั้นรินก็เดินขารีบๆของเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หวังว่าจะหนีไปที่ไหนสักแห่งที่ปลอดภัย โฆษณา208